โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรก standby ด้านขวาเลยนะครับพุ่งตัวไปทางด้านซ้ายยกมือนะครับกระแทกไหล่ขวานะจังหวะจะเป็น 5 6 7 และขาชิดปัดบน 8 นะครับจากนั้นหมุนมือครับผมพร้อมกับก้าวขวาซ้ายสลับกันย่อและยืดนะครับจังหวะจะเป็นย่อ 1 และยืด 2 ย่อ 3 และยืด 4 และย่อ 5 จากนั้นครับผมก้าวขาซ้ายโทรศัพท์และนะครับขาขวาชิดนะครับกดศอกซ้ายลง 6 และ 7 นะครับจากนั้นก้มมือขวาปัดเท้าเลย 8 จากนั้นครับผมท่าต่อไปกระโดดกลางขาครับที่ 1 มือซ้ายนะครับจะอยู่ทางด้านล่างซ้ายนะจากนั้นกระโดดชิดครับผมที่และ จะขึ้นเฉียงด้านบนขวานะครับและสลับกันครับผมที่ 2 ขึ้นด้านซ้ายที่และ จากนั้นครับกระโดดอีกครั้งหนึ่งมือแตะอก2ครั้งครับที่ 3 และชิดที่และ จากนั้นมือลงนะครับก้าวขาขวายกขาขวาขึ้นก่อนที่ 4 และนะครับผมเอียงตัวด้านขวานะจากนั้น ก้าวขาซ้ายไปข้างหน้าครับกางแขนที่ 5 และไปด้านหลังครับผมกอดอกที่ 6 และไปด้านขวาครับผมหันหลัง 7 กางแขนด้วยนะและก้าวขาซ้ายไปเฉียงซ้ายครับผมมือขึ้น 8 ขึ้นด้านขวานะครับจากนั้นเดินถอยหลังฟรี 1 2 และกระโดดกางขาครับที่ 3 และเอามือนะครับล้างหน้าเร็วเลยนะครับที่ 4 และถอยซ้ายและซ้ำอีกครั้งครับที่ 5 และถอยขวาเยอะนิดนึงนะครับพร้อมกับโน้มตัวไปด้านหลังพร้อมกับพยักหน้า 6 และ 7 นะครับจากนั้นมือพุ่งไปข้างหน้าที่และ 8 จุจุนะครับจากนั้นกอดอกครับผมก้าวขาขวาไหล่ขวาที่ 1 และซ้าย 2 ครั้งก้าวซ้ายครับที่และ 2 และขวาอีกครั้งครับที่และ 3 และกระแทกอีก 2 ครั้งที่และ 4 จากนั้นครับผมฟรีเลยก้าวขาขวากางแขน 5 และออก 6 และเดินขึ้นปัด 7 และฟรี 8 และ 1 โอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้างเตรียมพร้อมครับ stand by 1 2 3 พุ่งเลย 5 6 7 ปัด 8 ย่อ 1 ยืด 2 3 และ 4 หยุด 5 โท 6 และ 7 ปัด 8 กระโดด 1 และ 2 อก 3 9 4 ออก 5 หลัง 6 ขวา 7 ซ้าย 8 ถอย 1 2 กระโดด 3 หน้า 4 และ 5 หน้า 6 และ 7 พุ่ง 8 9 ขวา 1 ซ้าย 2 ขวา 3 และ 4 ขวา 5 หลัง 6 หน้า 7 8 ฟรี 1 เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับ stand by และพุ่งเลย 5 6 7 ปัด 8 ย่อ 1 ยื่น 2 ย่อ 3 4 หยุด 5 โท 6 และ 7 ปัด 8 กระโดด 1 และ 2 อก 3 9 4 และหน้า 5 หลัง 6 ขวา 7 ขึ้น 8 ถอย 1 2 กระโดด 3 หน้า 4 และ 5 ย่อ 6 และ 7 หน้า 8 9 ขวา 1 ซ้าย 2 ชิด 3 และ 4 ขวา 5 หลัง 6 หน้า 7 ฟรี 8 เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับ และก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพลงใหม่ล่าสุดของน้องๆวง BABYMONSTER นะครับบอกเลยว่าเพลงนี้นะครับ มันโหดมากเลยนะครับ พอกับเพลงแรกเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกเต้น ก็สามารถฝึกได้เลยนะครับเต้นไม่ได้เต้นไม่ทันนะ ย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เฮ้เฮ้